เลยนะลองกดหลายทีแล้ว
ได้ทีละหมื่น
วันนั้นพ่อใหญ่ให้ไปกดไงแกบอกให้กดออกมา50,000ยังนึกในใจหาเอ้ยบัตรกูทำไมไม่ออกวะแล้วเราไม่เคยกดตู้
ตั้มไปซื้อพริกอันบ้านนั่นให้เนี่ย
เนี่ยที่เกาะช้าง
ไม่ตอนที่หนูของออมสินอ่ะหนูไปถามเขาตอนนั้นที่ว่าจะไปเอาให้พ่อไอ้60,000อ่ะ
พี่แม่พริกกันพริกไงบอกพริกไงอ่ะบ้านดิ เอาย่างไปนี่
เขาบอกว่าทำไมกดไม่
ตั้ม
ได้เขาบอกว่าวงเงินบัตรเนี้ยได้วันละแค่
มึงใส่เสียกลับทางมาบัง
ได้วันละแค่ 20,000
20,000 ถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้คุณต้องเอาบัญชีคุณไปถอนที่ธนาคาร
ก็เมียนทักแล้วล่ะ
เออ
กลับทางทำ
อ้าว
แล้วก็มีบัตร
กันแล้วก็กู
ก็ไปถอนมา60,000น่ะเดี๋ยวมือที่ไปเอารถหอดบริษัทคุณนะ
บัตร อะไรนะ
ไปหอดบริษัทใส่เสียกลับทางน่ะ
บัตรวีซ่า
ทำกันแล้ว
วีซ่าอีกตัวหนึ่งอันนั้นได้ 50,000
เอ อวงเงินมันเหมือนกันแต่ละบัตร
50,000 ได้4 ครั้งเท่ากับวันละ 200,000
พี่ มือนั้นใส่เสียใส่กางเกงตัวนี้ละไปมีความสามารถขนาดได้ไปตลาด
สำหรับนักธุรกิจ
ดึงซิปขึ้นได้จังไหนใส่ไปหอดตลาดไปนั่งอยู่โดนจะมาสิมา
อะไรอะไรแม่กินข้าวก่อนแป๊บนึงเอาน้ำมาให้ลูก
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวเบิ้งอ้าวแต่เข็บมันปิ่นลางงางอยู่เฝ้าดึงเยี่ยมผิด ที่แม่ไม่ไปหาเตือนนั่นบ่กล้า
โม
ไม่
ย่าง
แมน
เอา
ตลาดเลยออกแม่